สวัสดีครับทุกคน เว้ยครับ วันนี้มาอยู่ pmy ครับ โหนานมากครับไม่ได้มาลง วันนี้มาสามคนครับเลย เขามาก่อน เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี้ ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงกว่าเกือบสี่โมงแล้ว ช่วงนี้หน้าหนาวครับ น้ำขึ้นไม่มีลงเลย เดี๋ยวลองดูครับ ขึ้นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ใช้ได้อยู่ โอเคครับพร้อมลุย
อันนี้ไม่รู้ไปไหนไปแล้ว
ไปครับพร้อมลุยเสร็จแล้ว ไหนโดนยังโดนยังเฮ้ยปลาอะไรน่ะดำๆน่ะ เขาก็บอกเหรอ
เก๋าน้อยเยอะมาก ไอตัวใหญ่ตรงนั้นกดไปสองทีงัดไม่ขึ้น
เดี๋ยว
เออหลุด
รูเดิมมันไม่หย่อนรูเดิมเหรอ
ฮะ
ลองหย่อนรูเดิม
เงียบไปเลยทีหย่อนมาเลย โอ้เป็นตัวอะไรแหละ
เออ
โอ้ย เอาไงเลยเหรอ ใหญ่ๆไปใหญ่ไง
ใช่ เฮ้ยได้พร้อมกันเลยเว้ย แน่นอนดิ เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไอ้ป๊อตไอ้ป๊อต ปากกอยครับโอ้โหหลุดไปเอ้ย หลุด โอ้ยลงหย่อนปุ๊บกินเลย ไปเลย
อะไรโม้อะไร
โอ้เสียดายครับเสียดาย ไอ้ลองใหม่ดิ ลองใหม่ดิลองใหม่ดิ อ๋อยอมไม่ลงเลยทีนี้ ต่อละต่อละต่อเล็ก ต่อแล้วครับต่อแล้วครับต่อแล้ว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  โอ้ยอ้วนตุ๊บ โอ้ยป๊อตอ้วนตุ๊บเลย โอ้ยตัวสวยเนี่ย นี่ครับ โอ้เท่าฝ่ามือเลย แจ๋วครับแจ๋ว นะเก็บปลาก่อน
หลายตัวเหรอพี่
ใช่ใช่ ถ้าเจอรูนึงอ่ะนั่นแหละถ้าเจอรูนึงปุ๊บก็ลองหย่อนไปเรื่อยเลย อยู่หลายตัว อือหือ ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ครับ โอ้โหไม่ขึ้นเชียว โอ้ย นั่นไงนั่นไงนั่นไงออกกันได้ครับ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว เฮ้ยตัวสวยเอาได้ช่วงนี้เก็บกลับหมดนะ เอ้า นั่นไงเมื่อกี้ถามว่ามีน้ำไหมแอ๋วบอกมีเพียบเลย
อยู่โน่นอยู่ฝั่ง
แล้ว
มีเพียบเลยอยู่ฝั่ง
ตายแล้วฮานา
เนี่ยมีขวดเดียวแบ่งกันกิน
ฮานามินะเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวผมกินก่อนเดี๋ยวผมปวดหัวกินตามพี่อ่ะ
จุ้ยตายแล้วกู ใครเคย
ผมก็จะบอกอยู่ว่าเอาน้ำมามาเปล่า มีสองขวดมีขวดเดียว
เหรอ
เฮ้ยเขามาเขานำแล้วนะเฮ้ย เกิดเขานำเราแล้วนะ
คันไม่แข็งก็เปล่า เอาแล้ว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 งัดไว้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  เฮ้ยเฮ้ยเก๋าใหญ่เว้ย โอ้ย โอ้ยสุดยอด
เอาไม่ขึ้น
เฮ้ยเอาไม่ขึ้นยิงเปล่า โชว์ดิอ๋อเฮ้ยใส่โอ้ยตัวครึ่งโลเลยตัวนี้ตัวครึ่งโลเลยแจ๋ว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 ไหนมาลองหย่อนมั่ง
สวยสวยสวย สวยสวย
เอาดูดิดูดิ
โอ้ยน้องพี่
โดน
อยู่เหรอ แน่
<laughs> โอ้โห หน่อยเดียว เก็บหมดครับเก็บหมดตรงนี้
ตีไปนอกแล้วลากมา
นานๆมาที
แม่งแดกตีไปนอกแล้วลากเข้ามา
นานมาทีเก็บกันหมด ใช่เปล่า
โดนแย่งหมายว่ะเองว่ะ เป็นรูๆอ่ะมองเหมือนรูเหมือนรูหินนะ
ปากก็ให้โดนดิ
อ่ะโดนแย่งหมายอ่ะโอ้
โดนดิ <laughs> โอ้ยไอ้ออนนอ
โดนแย่งหมายอ่ะ
ปากก็ให้ปากก็ให้
จะไปซ้ำอีกที
ใช่ไหม โอ้ยสายสวยครับนี่สายสวย วันนี้เก็บหมดครับเล็กน้อย เพราะนานๆออกมาทีครับ พอดีลุงเฝ้าร้านบอกก็อยากกินปลาเก๋าเลยมาจัดให้อะ แต่ไม่ใช่เก๋าแท้เนี่ยเป็นเก๋าป๊อต <laughs> มองหน้า เออ เออคนนี้ มามองหน้าอะไรวะฮะ
อ๋อโตนี่
ถึงโอ้โหตกใจหมดนึกว่าปลากิน
เดี๋ยวเพื่ออะไรเนี่ย
อือหือไม่อยู่ ตอบแรงเลยนะไม่อยู่ อือหือ มาต่อแล้ว อีกทีอีกทีอีกที มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว เอ๊ะ ปลาดิ <laughs> เก็บให้หมดเก็บให้หมด
เดี๋ยวดูเลย
ฮะ
อย่างนี้
เอาที่ไหนอ่ะ
ลองมาดิ
เออ
ลองดูลองดูไม่ลองไม่รู้
เรียบปลอมเหรอ
เออ
ลองเนี่ย
เมื่อกี้ฝากคนไล่ก็
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดู
น้ำบานเลยจากที่สีผล
มีขนเปล่า
แหม
ปลาเขาให้ครับอยู่ อยู่ อยู่ ไปหนึ่งตัวครับ โอ้รักเลยมาก <laughs> แจ๋ว
ไม่ถือเลยว่ะ
โดน โดนแล้วครับโดนแล้ว เอ๊ะมาอีกตัวหนึ่ง มาอีกหนึ่งตัวครับมาอีกหนึ่งตัว นี่ครับ ไซส์นี้ mini size mini แต่เก็บมันก็ เก็บหมดช่วงนี้ ไหน ลองใหม่ดิ โอ้โหใช่ไหม เหมือนจะใช่เลยเมื่อกี้กินหนักมาก ปลาคอให้ครับอยู่ครับอยู่ อยู่แล้วอุ๊บอุ๊บอุ๊บเออเฮ้ออย่างนี้ดิอย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ <laughs> ต้องอย่างนี้ดิต้องอย่างนี้ดิ เก็บให้หมด โอ้โหไซส์สวยครับไซส์สวย
ตรงนี้ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่เลยเนี่ย
จะได้จะได้เวลากลับแล้วไงต้องจั่วหน่อย <laughs> ไปชมต่อครับชมต่อ มาลองดูใหม่ครับ ปากก็ให้โยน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  เอ้ยอะไรกัน อะไรกัน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ใจคอ
ใจคอ ใจคอทำด้วยอะไรอ่ะ
เฮ้ย ใจคออ่ะ
อะไรสิ
จำได้นะ
ฮะ
จำได้นะ อะไร ไม่ไปตามนะ
วางลื่นวางลื่นวางลื่น
แบบนี้แหละ แล้วกุ้งอะไรเกลื่อนกลาดหมดเลยตรงเนี้ย
อ่ะก็นี่ไงเอามาใช้ไง
โอ้ตรงนี้ตัวนึงตรงนู้นตัวนึง วางให้เกลื่อนเลย
เอาไงจะไปไง
เอาย้อนกันสิ
อ่ะ ฮะ
ย้อนกันสิ
ย้อนก่อน
เอาย้อนก่อนเลย
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยว
เออ
ย้อนให้ดู
ว่าอยู่
อ่ามีคนมาแจมครับมีคนมาแจมครับ ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้วนี่อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย โอ้ย ไม่อยู่ไม่อยู่ โอ้
เอ๊ะ
เดินยาก ขึ้นยากเดินยาก ไปตะปูนนะ
อ่า ตัวเตะทันไหมนี่ โอ้โห อยู่แล้วครับ นั่นเรียบร้อยครับเรียบร้อย
ร้อยดี
ตอดปึ๊กเดียวแล้วก็ติดหินเลยครับ ง่าย พอแพ้ก็แพ้ขายโอ้มันเนี่ย
อ้าวติดอีกโอ้ยอย่านะชุดสุดท้ายแล้วด้วยแล้วกลัวติดชุดสุดท้ายแล้วหมดแล้วนะเอ้ยโอ้โหจบกันเลยเนี่ยจบกันเลยครับขาดขาดชุดสุดท้ายพอดีเลยครับได้เวลากลับบ้านแล้วเราให้เขาอยู่ต่อสองคนไปดูผลงานกันดีกว่าไปครับเอากุ้งไปเก็บให้เขาเราก็กลัวกับเบ็ดเราหมดพอดีชุดสุดท้ายพอดีเลยโอ้
ตัวสุดท้าย
ฮะเหมือนกันเนี่ยชุดท้ายหมดแล้วเนี่ยไปดูปลารวมครับปลารวมนี่ปลารวมของกิจฟิชชิ่งครับวันนี้ครับวันนี้โอ้ยปลาพวงครับปลาพวงหลายๆตัวอยู่นั่นเลยตัวนี้สวยครับขนาดฝ่ามือกันเลยแล้วประมาณกี่ตัวเนี่ยสองสี่หกแปดเก้าตัวครับทั้งหมดเก้าตัววันนี้ไปกลับบ้านดีกว่า เป็นไงบ้างวันนี้ work ไหม
ตัวเดียวพี่
ตัวเดียวโอเค นี่อ่ะเป็นไงบ้างเป็นไง
ฮะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้าง
โอ้ยไม่อยากจะคุย ผมใหญ่ที่สุดแล้วอ่ะ
เหรอไหนดูปลาปลาอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ ไหนวะเนี่ย
ไหนดิ ดูปลาดูดิ อ้าวติดอีกเอ้า ติดอีก
ดึงผมขาดนะ เรียบร้อยเลย
เสร็จเลยนะ
ไม่เหลือเลย
เฮ้ยเอ๊ะติดทำไงน่ะ
ฮะ มันเข้าไปในนั้นเฉยๆก็ต้องเอื้อมไปปลดอ่ะ
อ๋อ
เข้าไปในซอกโอ้โห เมื่อกี้ก็ติด
เอ้ยไงดูตัวครับดูตัวโอ้โหตัวนี้ โอ้ตัวนี้ประมาณครึ่งโลได้ครับตัวนี้ ได้อยู่ครับได้อยู่
ไม่อยากจะโม้
<laughs> กี่ตัวสี่ห้าตัว สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว บ่ายสองแล้วครับ ได้เวลากลับแล้วผม นี่เอาคายักมาลง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับนี่ครับหลังคาสีสีเนี่ย กองนี่เนี่ยที่มาประจำ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม <laughs> เป็นไงเป็นไงหมดยัง เดี๋ยวเดี๋ยวช็อตสุดท้ายหน่อยโอ้โห ช่วงนี้น้ำเต็มทุกวันเนี่ยช่วง หน้าหนาว ไป กลับบ้านดีกว่า